สวัสดีครับ มาดูพี่ขับรถคีบไม้นะครับ เขาจัดเรียงไม้บนรถนะครับ ดูนะครับต่อเข้าไป เฟิบต่อเข้าไป ฝีมือมากเลยนะครับ เพิบต่อเข้าไป เพิบต่อเข้าไปครับ อันนี้คือเขา คีบไม้ขึ้นบนรถแล้วนะครับ แต่ว่าเขาจะ จัดเรียงตัวไม้ที่มันยื่นออกมาด้านนอกนะครับ ยื่นออกมาด้านนอกให้มันเข้าไป ด้านในให้มันไม่ยื่นออกมาเกะกะด้านนอกครับ ก็ ใช้มือคีบจับ ท่อนใหญ่นะครับ แล้วก็เหวี่ยงกระแทกอัดเข้าไปนะครับ ฝีมือมากเลยนะครับ คนขับเนี่ยชำนาญมากเลย ดูเป็นรถสามล้อเองนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เขามาตัด ต้นไม้ยางพาราแถวบ้านนะครับ ก็เลยได้ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ฝีมือครับฝีมือ ฝีมือจริง